โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ ภูมิใจเสนอ บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องการค้นหาข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาการคำนวณกับคุณครูใบเตย บทเรียนในวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ เรามาทบทวนความรู้กันก่อนค่ะ ว่านักเรียนคุ้นหน้าคุ้นตากับโปรแกรมเหล่านี้หรือเปล่า โปรแกรมแรกนะคะ มีหน้าตาแบบนี้ค่ะ คุ้นไหมคะ ส่วนโปรแกรมที่สองก็คือโปรแกรมที่อยู่ทางด้านซ้ายมือคุณครูค่ะ และโปรแกรมสุดท้ายน่าจะคุ้นเคยกันอยู่บ้างนะคะ นั่นก็คือ เป็นไงบ้างคะ พอจะคุ้นเคยกับสามโปรแกรมที่คุณครูยกตัวอย่างไปไหมเอ่ย เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ ว่าโปรแกรมเหล่านี้คือโปรแกรมเกี่ยวกับอะไร และเราจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร ซึ่งวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในครั้งนี้มีอยู่ด้วยกันสองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สามารถค้นหาข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ และข้อที่สอง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้บทเรียนนี้พร้อมกันเลยค่ะ โปรแกรมทั้งสามโปรแกรมที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะ เราเรียกว่าโปรแกรมสืบค้นข้อมูล หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Search Engine ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลตามที่เราต้องการนะคะ โดยเราจะมีวิธีการค้นหาได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นต้องการค้นหาข้อมูลที่เป็นข้อความ ภาพ ภาพเคลื่อนไหว เสียง หรือแม้กระทั่งแผนที่ โดยเราใช้วิธีการค้นหาโดยการพิมพ์คำสำคัญหรือ keyword ลงไปค่ะ ซึ่งคำสำคัญที่เราพิมพ์นั้นจะต้องมีลักษณะคือหนึ่งเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราต้องการค้นหาค่ะ สอง จะต้องมีลักษณะกระชับ ไม่ยาว หรือสั้นจนเกินไปนะคะ และลักษณะที่สาม ตรง นั่นก็คือ ตรงกับข้อมูลที่เราต้องการค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้เราสามารถค้นหาที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปค้นหาข้อมูลโดยใช้ Search Engine ที่เป็นที่นิยมที่สุดในโลก นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ค่ะ โดยวิธีการแรกนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะคะ โดยในที่นี้คุณครูจะใช้เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome ค่ะ เมื่อเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่ช่องด้านบนนะคะ ช่อง ยู อาร์ แอล แล้วพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Enter ก็จะเป็นการเข้าสู่โปรแกรมค้นหาข้อมูลแล้วค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนพิมพ์คำสำคัญหรือ keyword ลงไป ในที่นี้นะคะคุณครูอยากจะให้นักเรียนค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของวันมาฆบูชา นักเรียนคิดว่าเราควรจะใช้ keyword หรือคำสำคัญอะไรดี ให้นักเรียนคลิกหยุดที่วิดีโอนี้เพื่อคิดคำตอบสักครู่นะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คิดออกไหมคะ เรามาดูตัวอย่างของคุณครูกันค่ะ ว่าวันนี้คุณครูจะใช้ keyword หรือคำสำคัญอะไรนะคะ นั่นก็คือคำว่า ประวัติของวันมาฆบูชา นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีข้อความหรือเว็บไซต์โผล่ขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่เอ๊ะเว็บไซต์ไหนนะถึงจะน่าเชื่อถือและเป็นเว็บไซต์ทางการ วันนี้คุณครูมีวิธีการค้นหาโดยการระบุเว็บไซต์ ซึ่งจะเป็นวิธีที่ให้เราเข้าถึงเว็บไซต์ที่เป็นทางการตามที่เราต้องการค่ะ โดยวิธีการนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์คำสำคัญ อย่างเช่น ประวัติของวันมาฆบูชา ตามด้วยคำว่าไซต์และสัญลักษณ์ดังภาพ และระบุเว็บไซต์ที่นักเรียนต้องการ อย่างเช่น หากคุณครูต้องการเว็บไซต์เกี่ยวกับการศึกษา คุณครูจะใส่เป็น เอ ซี ดอท ที เอช หรือหากนักเรียนต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่เป็นหน่วยงานราชการ ให้นักเรียนเปลี่ยนจาก เอ ซี ดอท ที เอช เป็น จี โอ ดอท ที เอช หรือหากนักเรียนต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่ไม่แสวงกำไร ให้นักเรียนใช้ โอ อาร์ จี และนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถค้นหาโดยการระบุไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการ โดยใช้รูปแบบการพิมพ์คำสำคัญ ตามด้วยคำว่า file type และสัญลักษณ์ดังภาพ ตามด้วยระบุชนิดไฟล์ค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณครูต้องการค้นหาไฟล์ข้อมูลที่เป็นเอกสารนะคะ คุณครูก็จะพิมพ์คำสำคัญคือคำว่า ประวัติของวันมาฆบูชา file type ตามด้วยสัญลักษณ์ดังภาพ และระบุไฟล์เป็น พี ดี เอฟ หรือถ้าหากคุณครูต้องการค้นหาไฟล์นำเสนอนะคะ คุณครูก็จะพิมพ์ว่า ประวัติของวันมาฆบูชา ตามด้วย file type และสัญลักษณ์ดังภาพ และตามด้วยระบุไฟล์เป็น พี พี ที ซึ่งนอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถค้นหาข้อมูลในรูปแบบของทั้งภาพ วิดีโอ ข่าวสาร หรือแผนที่ตามแท็บที่อยู่ในเว็บ Search Engine ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจบทเรียนนี้กันบ้างไหมเอ่ย ถ้าเข้าใจแล้วเรามาทดลองทำกิจกรรมคิดสนุกกันเลยค่ะ เพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ หากนักเรียนต้องการค้นหาข้อมูลการคัดแยกขยะ โดยที่ต้องค้นหาข้อมูลโดยระบุเว็บไซต์ หน่วยงานของรัฐ นักเรียนจะมีวิธีการค้นหาอย่างไร ให้นักเรียนคลิกหยุดเพื่อคิดคำตอบ จากนั้นจึงกดปุ่ม play นะคะ คิดคำตอบออกกันไหมเอ่ย เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะว่าเราจะมีวิธีการค้นหาอย่างไร นักเรียนอาจจะใช้การค้นหาโดยใช้คำว่าการคัดแยกขยะ ตามด้วยคำว่าไซต์และสัญลักษณ์ดังภาพ
และระบุเว็บไซต์เป็น จี โอ ดอท ที เอช
ข้อที่สอง หากนักเรียนต้องการค้นหาไฟล์ข้อมูล โดยใช้คำสำคัญ ภาวะโลกร้อน นักเรียนจะมีวิธีค้นหาอย่างไร คลิกหยุดที่วิดีโอ และเมื่อคิดคำตอบออกแล้วจึงกดปุ่ม play นะคะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะมีวิธีการค้นหาไฟล์เอกสาร โดยใช้คำว่าภาวะโลกร้อนได้อย่างไร นักเรียนพิมพ์คำสำคัญว่า ภาวะโลกร้อน ตามด้วยคำว่า file type และสัญลักษณ์ดังภาพ จากนั้นระบุไฟล์เอกสารเป็น พี ดี เอฟ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกไหมเอ่ย ถ้าหากนักเรียนตอบไม่ถูก สามารถย้อนกลับไปเรียนบทเรียนเริ่มต้นได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ คุณครูมีความลับบางอย่างจะมาบอกค่ะ ความลับเกี่ยวกับ Web Search Engine นะคะ นอกจากจะใช้ค้นหาข้อมูลได้แล้วเนี่ย ยังสามารถใช้ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือใช้คิดเลขค่ะ เราไปดูตัวอย่างในการใช้ Web Search Engine ในการคิดคำนวณแทนเครื่องคิดเลขกันเลยค่ะ โดยการพิมพ์สัญลักษณ์หรือประโยคที่สื่อถึงวิชาคณิตศาสตร์ อย่างเช่น ห้าคูณห้า เท่ากับ จากนั้น Web Search Engine ก็จะเข้าสู่หน้าเครื่องคิดเลขให้เราค่ะ เพื่อให้เราหาคำตอบ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถใช้ Web Search Engine ในการแปลภาษา ตัวอย่างเช่น นักเรียนพิมพ์คำว่า vegetable หมายถึงโปรแกรม Web Search Engine ก็จะปรากฏหน้าต่างแปลภาษามาให้นักเรียนค่ะ นักเรียนลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูใบเตย และห้องเรียนวิทยาการคำนวณลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ